โปรดอย่าถามว่าฉันเป็นใครเมื่อในอดีต และโปรดอย่าถามว่าอดีต ฉันเคยรักใคร รู้ว่ายากมากเพียงไหน กำหนดรับได้ เท่าที่ใจฉัน
รู้สึกว่าอัตลักษณ์ไทยทำให้ทุกคนมีความภาคภูมิใจค่ะ แล้วก็มองว่าอัตลักษณ์ไทยเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้พวกเราเนี่ยพิสูจน์ได้ว่าเราคือคนไทย โด่งดังไปทั่วโลกนะคะ สิ่งที่สำคัญเลยค่ะ ความเป็นไหมไทยเนี่ยค่ะ ไม่มีที่ใดนะคะ ในโลกที่จะเทียบได้นะคะ ความแวววาว ความคงทน ความสวยงามค่ะ ต้องประเทศไทยเท่านั้นค่ะ Thai Silk เท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ